กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้นะครับอยู่ในช่อง อ่าธนพัฒน์ Channel นะครับวันนี้นะครับ ก็นะครับอัปเดตนะครับใหม่ของ Pet Simulator X นะครับ ก็นะครับท่านผู้ชมก็รู้อยู่แล้วเนาะว่ามันอัปเดตนะครับ เออนะครับ อัปเดตนี้เป็นอัปเดตใหม่นะครับ มาถัดจาก The Void นะครับ <coughs> อืมนะครับ ตรงนี้นะครับ The Voice นะครับ ตรงนี้ ก็นะครับจะมีอ่าตรงนี้มาใหม่นะครับ ก็คือโซนใหม่นะครับ อยู่ในโลกปกตินะครับเนาะก็เป็นโซนที่สามนะครับของโลกสี่นะครับเนาะ ชื่อโลกนะครับ ชื่อว่า Cat World นะครับเนาะอัปเดตหน้าอัปเดตน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละจะหัวเอาคลิปมาทำนะครับเนาะ อืม ก็นะครับก็จะมีตู้ใหม่มาสามตู้นะครับนะครับ ตู้นี้ก็เป็นตู้นะครับ ชื่อว่าพาวเอกนะครับ แยนเอกนะครับแยนเอกนะครับ ต่อไปก็แคทเอกเนาะ ก็ตู้นี้นะครับมี ฮิวบอลลูนแคทด้วยนะครับ ผมเปิดไปผมก็ไม่ได้นะครับ มันได้ยากอ่ะ มันได้ยากอ่ะท่านผู้ชม แล้วก็นะครับจะมีโซนใหม่มาหนึ่งสองสามสี่โซนนะครับตรงตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็น กล่องใหญ่นะครับ กล่องใหญ่นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นกล่องที่ใหญ่นะครับเนาะกล่องใหญ่นะครับ ผมมีสัตว์ยักษ์เก้าตัวเอง นะครับ นี่นะมาขุดช่วยเขานะครับ ก็ จริงก็นานอยู่นะกว่าจะแตกเนี่ย เพราะว่าสัตว์เลี้ยง hardcore นะครับโดน nerf นะครับท่านผู้ชม อืมสัตว์เลี้ยง hardcore โดน nerf อะใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ทุกคน มันโดน nerf เดี๋ยวรอให้กล่องตรงนี้แตกก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยลงไปดูด้านล่างว่ามีอะไรเพิ่มมาไหม โอเคแตกนะท่านผู้ชม ก็ได้ประมาณสอง billion นะครับ <coughs> สัตว์เลี้ยงที่ผมนะครับ ใช้อยู่ปัจจุบันก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดนะครับ ของโซนปกตินะครับ ก็ นะครับห้าห้า ห้าร้อยสี่สิบสาม trillion นะครับเนาะ อันนี้นะครับอัดแต่เช้าเลยนะ ห้าร้อยสี่สิบสาม trillion ด้วยกันนะครับ ผมฟาร์มมาตันละ ผมเปิดมา เปิดมานานแล้วนะครับ แบบเปิดแบบเปิดค้างไว้นะครับ ผมเปิดเยอะมากนะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ได้เลย ไอตัวยักษ์เนี่ย ได้แต่ mythical นะครับ โอเค ไปเทพพาซ่าดีกว่า อ่า เดี๋ยวไปดูในแบงก์ก่อนดีกว่านะครับ ก็มันมีอะไรไหมนะครับท่านผู้ชมเนาะ อ่า ในแบงก์ ในแบงก์ไม่ค่อยมีอะไรพิเศษนะครับเนาะ เพราะผมก็ไม่ได้เก็บอะไรไว้มากนะครับ เพชรก็เหลือเก้า billion โอ้ แบบเหลือเก้า billion จริงๆเลยอะท่านผู้ชม แป๊บหนึ่งนะครับ เลื่อนไปดูด้านล่าง ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรแบบ คือแบบอันเนี้ยผมตุนไว้ตั้งนานนะไอ้ Pixel Demon เนี่ย <coughs> เพชรก็ไล่หล่อเข้าไปนาทีนะครับ อะไรเนี่ย เพชรพีซ ฮะ เพชรพีช เพชรพีชเหรอ อ่า ให้เขาหน่อยแล้วกัน เอาตัวไหนให้เขาดีอ่ะ เอา เขาเป็นเด็กใหม่ เอาตัวดีๆให้เขาเลยดีกว่า เอาตัวไหนดี ตัวไหนให้เขาดีวะ เขาเป็นเด็กใหม่เหรอ เขาเพิ่งมาเล่นแล้วเขาขอสัตว์เลี้ยงอย่างงั้นเหรอ น่าสนใจ <laughs> กูต้องทำบุญใช่ไหมเนี่ย ถึงกูจะเปิดได้ตัวใหญ่ ได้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  เอาตัวไหนให้เขาดี เอาตัวที่มันโหดๆ ตัวดีๆไปเลย อ่า เอาตัว ตัวพวกนี้แล้วกันนะ อ่ะ เอาไป เผื่อเขาไม่มีเพชร เอาเพชรเลยหน่วยสิบล้านพันหมื่นแสน ล้านพันหมื่นแสนล้าน สิบล้าน อ่ะ ให้เงินไปสิบล้าน เป็นไง ได้ไปแล้วเป็นไง <coughs> Thank you ฮะ thank you แล้วไงต่อ ฮะ บัตรอะไร อะไรบัตร อะไรคือบัตรครับ ตอบคำถามมาหน่อยครับ อะไรคือบัตร ฮะ จะเทรดมาเหรอ ลองดิ ลองเปิดไว้ดิ เขาเทรดจะไหม เอาเทรดมาเฉย อะไรเหรอ ต้องการเพิ่มเหรอ What? ฮิวฟอป้า Are you kidding me, bro? ให้จริงเหรอ ฮะ แลก แลกกับอะไรตอนนี้เหรอ ฮะ จริงเหรอ ฮะ จริงเหรอ ไม่ได้ให้อะไรนะ จริง จริงดิ ฮะ ช็อกเลย I'm recording video ถ่ายคลิปอยู่เหรอ ฮะ Thank you เอ่อ บาย เอ้า แอดเฟรนด์ด้วยกันใช่ไหมอะ เอ้า หายไปเลย หายไปแล้ว คนหายไปแล้ว เฮ้ย ตัวจริงใช่ไหมเนี่ย ฮิวฟอปป้า ฮะ ฮิวฟอปป้า <laughs> อะไรวะ อยู่ก็ให้ฮิวฟอปป้าฟรีเฉย เอ้าแล้วก็ไม่ได้ add friend ด้วย ลืม จำชื่อเขาไม่ได้แล้ว เออ เดี๋ยวกลับไปย้อนคลิปดูแล้วก็ไป add เพื่อน แต่เขาให้ฮิวฟอปป้า อะไรเนี่ย ตั้งชื่อแล้วกันฟอปป้า พี่ฟอปป้า มันได้ไง ช็อกเลย ช็อกเลย ไม่เคยมีคนให้แบบนี้มาก่อน ช็อกเลยทุกคน ช็อกเลย ช็อก ช็อกเลย ช็อกเลยเหี้ย ไอ้เหี้ย ให้มันได้ไงวะ เขาบอกว่าเขาถ่ายคลิปแสดงว่าเขาเป็นคนดังแน่เลย เขาคือใครวะ เขาคือใคร เขาคือใครจากที่ไหนอย่างไร เขา recording อยู่ ว่าจะมาเทรดพลาซ่าเจอคนเพชรพีชใส่ ให้สัตว์เลี้ยงเขาแล้วเขาให้ฟอปป้าตอบแทนเนี่ยนะ ฟอปป้า แต่แมปไม่โหลด ไม่มีใครซื้อ Helicopter Cat เลยเหรอ <laughs> Helicopter Cat เป็นหกสิบหกร้อยแปดสิบแปดล้าน Pixel Demon ซื้อแต่ Pixel Demon กัน <laughs> ยูป๊อปไป อยากอึ้งไม่ อยากอึ้งไม่หยุดครับอึ้งไม่หยุดเลย โอ้ my god ฮิวฟอปป้าแคท อืมทำไมคนเขามีเยอะจังอะคนเนี้ย ทำไมคนนี้เขามีเยอะจัง ฮิวกากอฮิวพัมกิน มีฟอปป้า ก็เพิ่งได้เมื่อกี้นี้เลยฟอปป้า เออ เออ กูอึ้ง แม่งอยู่ๆไว้ก็มีคนให้ฟอปป้าแคทฮิว แล้วก็อยู่ๆก็หายไปเลย อะไรวะเนี่ยงงงง แต่ก็ดีแล้วแหละ โอ้มีเป็นแถวเลย ไม่เป็นไรเพื่อน กูก็มีเป็นแถวเหมือนกัน <laughs> ก็มีเป็นแถวเหมือนกัน อย่าอวดครับ ผมก็มีเป็นแถวเหมือนกันครับ <laughs> แต่เขาเยอะกว่า ยูฟอป้าว่ะ ไม่เคยได้เลยว่ะ <laughs> ไม่เคยได้แบบฟรีๆ เอามาฮิวเฮเกอร์ อ่ะ ห้าฮิว สี่ฮิว นี่คือสี่ฮิว แบบปกติที่ไม่ได้เป็นเรนโบว์ อ่าฮะ นี่คือทีมสัตว์ยักษ์ของผมนะครับ <laughs> ไอ้ย่า อยู่ก็มีคนให้ฟอปป้า เขาคือใคร กลับโลกปกติก่อน <laughs> เทรดพลาซ่าไม่มีอะไรน่าสนใจเลย อยู่ก็มีคนให้ฟอปป้าไอ้เหี้ยเอ้ย what the fuck เกอ แซดไอสักอย่างแหละคนชื่อคนเมื่อกี้น่ะ ฮะ ก็งงอ่ะเขาให้ฟอปป้าฟรีเหรอ เขาอยู่เซิร์ฟมีแมวไม่ได้อยู่ เขาไม่ on แล้ว เดี๋ยวต้องไปดูชื่อเขานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์อย่าลืม sub เนาะ ไม่ได้อธิบายเลย อย่าพึ่ง นะครับ ก็จะมีนะครับไข่ใหม่นะครับ ก็คือไข่แบบพวกนี้นะครับ exclusive เนาะ แล้วก็มีฮิวนะครับ นะครับ exclusive ฮิวนะครับ ยึดฮิวบอลลูนนะครับ ไม่มี Robux นะครับ <laughs> ครับ ก็ จะมีแพ็คนะครับ แพ็คนะครับ แพ็คนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ด้านล่างนะครับก็จะเป็นแพ็คที่เขาเปิดสัตว์ยักษ์ไม่ได้นะครับ แล้วก็มี game pass ใหม่นะครับก็คือ Octo Octopel นะครับ Octopel Egg นะครับ Octopel Egg นะครับ เปิดไข่ได้แปดฟอง แต่ต้องมี แต่ต้องเป็น แต่ต้องมีอ่า triple egg ก่อนนะครับ ถึงจะซื้อได้นะครับเนาะ ไม่มีอะไรมากนะครับ อัปเดตดีนะครับ ก็เพิ่มโซนมาใหม่ แล้วก็เพิ่ม game pass ใหม่นะครับ แล้วก็เพิ่มแพ็คใหม่นะครับ เนาะ แล้วก็เหลืออัปเดตอีกหนึ่งวันนะครับ หนึ่งวันก็จะอัปเดตแล้วนะครับ ในส่วนของ Pet Simulator X นะครับเนาะ โอ้ดีใจเลยเป็นคนได้สัตว์ยักษ์มาฟรี สำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์อย่าลืม sub ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ